สวัสดีครับเสียงประชาชนวันนี้สนทนากับผมกันตพลอนุวรรณนะครับผมยังคงเกาะติดประเด็นเรื่องของรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีการลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับโดยประเด็นที่จำเป็นต้องมาพูดมาคุยนะครับมาย้ำกันอีกครั้งก็มีหลากหลายประเด็นเหลือเกินแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะติดตามอยากจะรับฟังนะครับเพราะว่าเวลาในการอ่านรัฐธรรมนูญนั้นก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วจากการสอบถามหลายๆคนก็ยังไม่ได้เอกสารยังไม่ได้ตัวร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะมาใช้พิจารณาร่วมกันประกอบการตัดสินใจนะครับก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้สนทนากับนักการเมืองก็ดีกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนก็ดีนะครับวันนี้เรามารับฟังอีกหนึ่งมุมมองจากนักวิชาการด้านสังคมศึกษาและท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติท่านนิรันดร์ พันธรกิจสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ฮะผมขออนุญาต
ครับ
ชัดๆเร็วๆเลยแล้วกันที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์ต้องการพูดต้องการสื่อสารถึงพี่น้องอย่างไรว่ามีที่มาอย่างไรมีความคิดความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ฮะ
ครับ คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับผมคิดว่ามันมีวิธีคิดที่เป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญเนี่ยประมาณ 3-4 ประการ
ครับ
ประการแรกก็คือว่า เหตุการณ์ก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเนี่ยคอยว่าเหตุการณ์ก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมเป็นเหตุการณ์ที่เป็นยังไง
ครับ
และตัวนั้นเอามาเขียนอันนั้นประเด็นที่
ครับ
1 ประเด็นที่ 2 ก็คือ รัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 มาตรา 35 วงเล็บ
ครับ
1 ถึงวงเล็บ 10 เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดที่จะทำให้การเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นไปในทำนองไหนนะ
ครับ
3ก็คือประสบการณ์ทางการเมืองของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะเพราะว่าร่างแรกที่ผมคนหนึ่งแหละที่เป็นหัวหอกสำคัญในการ ถือว่าเป็นล้มร่างรัฐธรรมนูญฉบับนะฉบับของท่านบวรศักดิ์นะฮะ
<laughs> ในชั้นสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ในสภาปฏิรูปแล้วก็มีผลในการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนะ
ครับ
ถามว่ามันออกมายังไงก็1ประสบการณ์22พฤษภามันมีปัญหาอะไรไหมจะแก้ยังไง 2การรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว35วงเล็บ1ถึง10เนี่ยมันจะเป็นตีกรอบไว้ว่าเวลาเขียนในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมันกำหนดไว้เลยว่าต้องเขียนอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็3ประสบการณ์ทางการเมืองของคณะกรรมการยกร่าง20คนเนี่ย21คนเนี่ย
ครับ
เป็นตัวคิดว่าโอเคมันน่าจะออกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือตัวสำคัญ
ครับ
นะครับ นี่คือตัวที่จะทำให้รัฐธรรมนูญออกมาหน้าตายังไง
ครับ
นะแล้วก็ ประสบการณ์คือรัฐธรรมนูญปี ข้อเสนอแนะของคสช.ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มาอัดใส่เข้าไปในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นกรอบเป็นกรอบ
เป็นกรอบที่จะช่วยในการเขียน
ครับ
ช่วยในการ เขียนรัฐธรรมนูญปี35ไม่โทษ ฉบับ
59ลงประชามติครับ
ประชามติเนี่ยฉบับประชามติเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่นี้ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยและก็เป็นข้อเรียกร้องของฝ่ายการเมืองอยู่มากก็คือว่าการเขียนรัฐธรรมนูญ
ครับ
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับชั่วคราวครั้งที่2เนี่ยนะฮะ
ครับ
มาตรา4วรรค7เนี่ย
มาตรา4 วรรค 7
มาตรา 4วรรค7 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่2นะที่บอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่าน
ครับ
ก็ให้นายกนำความเพิ่งกราบบังคมทูลเลยนะแต่นี่ไม่ได้เขียนว่าถ้าไม่ผ่านนะคือเหมือนกับว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว2557เนี่ย
ครับ ครับ
แก้ไขเพิ่มเติมมันบกพร่องไงมันคือเขียนด้านเดียวด้านผ่านก็คิดว่าผ่านอ่ะอย่างนั้นใช่ไหมแต่นี่มันไม่คิดว่าเอถ้าเขียนออกมาแล้วนะประชาชนไม่ชอบไม่ผ่านแล้วจะทำยังไงไม่ได้เขียนเอาไว้
ครับ แสดงว่าไม่ผ่านนี้ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนนี่พอไม่ได้เขียนก็กลายเป็นว่า
ไม่ได้บอก ช่องทาง
ประชาชนก็ แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยถ้าไม่ผ่านไม่ได้บอก
ครับ
แล้วก็พยายามไถ่ถามตอนหลังสุดท้ายนี่ท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวเขียนเอง นะแต่ว่าเขาเขียนเองก็คงจะไม่ใช่เขียนเองคงจะมีคณะ กรรมการขึ้นมา
ท่านนายกบอกอย่างเงี้ยท่านนายกบอกว่ามีประเด็นมีเรื่องที่จะเขียนในใจแล้วแต่ยังไม่เปิดเผย
ใจละ โอเคอันนั้นก็ไม่เป็นไรก็ควรจะต้องรู้แต่นี่ว่าปัญหาคือมันยังไม่รู้เนี่ย
แต่ในทางปฏิบัติประชาชนควรจะรู้ไหมฮะเรื่องอย่างนี้
คือโจทย์ใหญ่ ควรจะต้องรู้ครับมันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์
ไม่แฟร์
<laughs> ไม่แฟร์คือ
ครับ ไม่แฟร์กับประชาชน
ไม่แฟร์กับประชาชน
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่ามันต้องทำสองเรื่องด้วยกันก็คือว่า
ครับ
free and fair คือ free and fair คือมันต้องมีเสรีภาพนะฮะ
Free and fair นี่บรรยากาศประชามตินะฮะ
บรรยากาศประชามตินี่มันต้องมีเสรีภาพแต่นี่ปัญหาก็คือในเวลานี้เนี่ย การเขียนรัฐธรรมนูญออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ที่สำคัญก็คือหนึ่ง บรรยากาศมันต้องเปิดกว้าง
ครับ
ให้ประชาชนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเขาได้แสดงความคิดเห็นเต็มที่
อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที่ใช่ไหมแต่นี่ปัญหาก็คือในเวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่า
ครับ
มันรัฐ กฎหมายประชามติมาตรา61เนี่ยวรรคโดยเฉพาะวรรค2คนก็กลัวกันหมดเลย นะมันก็
ไม่มีใครกล้าพูดเลยนะฮะ
แล้วก็พอดีคสช.ก็ใช้เรื่องของ
44
มาตรา เรื่อง
คำสั่งหัวหน้า
คำสั่งของคสช.ที่บอกว่าเกินกว่า5คนไม่ได้อะไรทำนองเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าไม่มีใครกล้าคิดทำถือว่าถ้ามันมีการรวมตัวกันเกินกว่า5คนและมีการพูดถึงแล้วอันนี้ว่าเข้าข่ายผิดคำสั่งคสช.แล้ว
แปลว่าหมายความว่ารณรงค์ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ครับ
อันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอุปสรรค มันทำให้ คนในประเทศหรือต่างชาติเขามองว่าเอ๊ะ คุณจะทำประชามติแต่ว่าคุณไม่ให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ถกเถียงแสดงความเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีจุดบกพร่องมีการดีเบตกันอย่างชัดเจนตอนนี้พยายามทำในบางช่องเนี่ยอย่างไทย PBS เนี่ยแต่ว่าผมดูแล้วมันก็ยังไม่เชิง ไม่เชิงดีเบตอ่ะ
ครับในทางสังคมข้อจำกัดในลักษณะนี้มันจะสะท้อนเรื่องอะไรไหมฮะ
สะท้อนว่ามันบรรยากาศไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหม มันก็ทำให้การแสดงความเห็นมัน คือ มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ ทำให้เกิดการพัฒนาทางความคิด การวินิจฉัยการวิเคราะห์การวิจารณ์ต่างๆมันไม่เกิดขึ้นไงพอไม่เกิดขึ้นจุดอ่อนจุดแข็งมันเพราะฉะนั้น
ครับ
คือที่ทำได้อยู่ตอนนี้ก็คือกรท กับ
กกต.
กกต.กกต.ก็เป็นคนจัดอาจจะช่วยชี้แจงบ้างแต่กรทนี่เต็มที่เลย
ครับ
ว่ารัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้แต่ว่าไอ้ที่ไม่ดีไม่พูด
อาจารย์บอกว่ากำลังมองว่ามันเป็นทางเดียว
มันให้ข้อมูลด้านเดียว
ครับด้านเดียว
เพราะข้อมูลด้านเดียวเนี่ยมันอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ แล้วก็ยิ่งแก้ยากด้วยที่เขียนอย่างแก้ยากมันก็แสดงว่าจะต้องใช้ไปตลอดไง
ครับ
รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่หมายความเขียนมึงก็ว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกูก็ล้มอีกเดี๋ยวก็ทำร่างขึ้นมาใหม่อีกนี่มันไม่ได้รัฐธรรมนูญต้องเขียนไว้ให้อยู่ตลอดให้อยู่ยาวให้อยู่นาน
ครับ ครับเอาละสองเรื่องแล้วนะที่อาจารย์บอกมาเรื่องที่มา
เหมือนกับ ที่มา
ครับเรื่อง กระบวนการประชามติที่บรรยากาศไม่เอื้อต่อการทำประชามติจริงๆ
คือตอนนี้เนี่ยเรื่องที่มากระบวนการนี่มัน คือเขาเรียกว่า process อะ process เนี่ย
มาเลยมาแล้วนะอาจารย์จริงๆ
มัน process นี่มันเลยมาแล้วครับด้วยการได้มาของคนที่จะมาร่างอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็เป็นคำถามอยู่แล้ว ทีนี้ process ที่การรับรู้อีก นี่ต้องโทษกกต.เลยครับ ผมไม่รู้จะโทษใคร
เอกสารที่อาจารย์ที่บ้านถึงยังฮะ
ผมได้แต่ใบแจ้ง
ครับ
ไม่ <laughs> แจ้งไว้ไปเลือกตั้งแต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ได้ ผมเมื่อเช้าก็ถามไปกินข้าวต้มก็ลองถามชาวบ้านที่อยู่ว่าเป็นไงได้รับรัฐธรรมนูญแล้วยังจะโหวตกันใน 4-5 วันนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้รับเลยแล้วผมโอ้แล้วนี่จะให้ประชาชนเขาไปออกเสียงยังไง
ครับ เราจะศึกษากันยังไงฮะถ้างั้น
คือการไปให้ความเห็นเนี่ยนะมันจะต้องมีความรู้และความเข้าใจ
ครับ
มีความรู้ก่อนนะ
มีความรู้
แล้วรู้แล้วต้องเข้าใจด้วยเพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนโยงกันหลายมาตราสิทธิเสรีภาพอย่าลืมว่าตั้ง16หมวดบทเฉพาะกาลอีกหมวดหนึ่งก็เป็น17
เห็นว่าบางหมวดก็หยิบยกไปไว้อีกบางหมวดก็หยิบยกไปไว้อีกหมวดหนึ่ง
มัน เนี่ยมันกลับไปกลับมาแล้วทีนี้ประชาชนจะอ่านยังไงขนาดนักกฎหมายยังอ่านยังงงเลยยังตีความต่างกันเลย
ครับ
นะครับคนหนึ่งเห็นต่างคนหนึ่งเห็นอย่างคนหนึ่งเห็นอย่างและประชาชนเนี่ยซึ่งเขาจะต้องไป แสดงความเห็นรับหรือไม่รับเนี่ยเขาจะแสดงความเห็นรับอะไรไม่รับอย่างไรอ่ะ
ครับ
ผมถามรับยังไงด้วยเขาไม่รู้ไม่เคยอ่านอ่ะรับได้ไม่เคยอ่าน รับได้เลยครับไม่เคยอ่าน
ครับ
ไม่เข้าใจอ่านแล้วเข้าใจเรายังไม่รู้เลย ยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยโอเคปี50เนี่ยนะ รัฐธรรมนูญปี50เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยประชาชนได้รับ ได้อ่านได้ฟังได้การรณรงค์ก็ค่อนข้างเสรีมากกว่านี้ฟรีมากกว่านี้
อย่างน้อยก็มีการแสดงความคิดเห็น 2ทาง
มีความเห็นต่างมีเห็นต่างไม่เห็นต่างอย่างน้อยก็ออกมาเห็นด้วย14เสียงไม่เห็นด้วย10เสียง
ครับ 10ล้าน
14 ล้าน
กับ10ล้าน
กับ ไม่เห็นต่างอีกไม่เห็นชอบ10ล้านอันนี้ก็เห็นชัดอย่างนั้นก็ต่างกันประมาณ
ครับ
3-4 ล้านใช่ไหม
ครับ
แต่ในเวลานี้เนี่ยผู้มีสิทธิ์ประมาณกี่ล้านนะ50ใช่ไหม
ครับ51นิดๆนะครับ
51เนี่ย ในปี50เนี่ย
45
ผู้มาใช้สิทธิ์ ประมาณ 50%
ครับครึ่งหนึ่ง
25 ล้าน
ครับประมาณครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่รู้ว่า ยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งยุ่งอีกอ่ะมันก็จะเป็นโจทย์อีกอ่ะสำหรับคนที่อะไรล่ะ
ครับ
เห็นต่างอ่ะใช่ไหม
ครับ
ผมเองนี่นะ ผมได้ส่งไลน์ในเพื่อนสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติอดีตนะ
ครับ
ส่งไลน์กลุ่มผมบอกว่าผมเนี่ย ผมอ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเนี่ย มีข้อบกพร่องมีประมาณ 14-15 จุด
โอ้โฮ
นะ
ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
14-15 จุด มาก
ครับ
ผมไม่รับ แต่ผมมีเหตุผลประการเดียวที่รับอันนี้ต้องฟังให้ดี
ครับ
นะผมมีเหตุผลประการเดียวที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือ
ครับ
กลัวว่าคนที่ เมื่อเกิดการไม่รับแล้วเนี่ย จะนำเอาเหตุของการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเป็นสาเหตุของการไปล้ม รัฐบาลคสช.อันนี้ผมอาจจะรับก็ได้ นึกออกไหมฮะ
อันนี้อีกเป็นอีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งผมบอกว่าถ้าเอาทางวิชาการนะ เอาวิชาการเป็นหลักนะ ไม่ผ่านแน่รัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ถ้าจะให้ผ่านมีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละคือเหตุผลในทางการเมืองก็คือกลัวว่าจะมีผู้ที่จะนำเอาเหตุผลของการรัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย
ครับ ครับ
ไปล้มล้างรัฐบาลคสช.ซึ่งเราต้องยอมรับว่าในบางเรื่องเนี่ยประเทศไทยเนี่ย คือที่ผ่านมาไอ้ รัฐบาลที่เป็น เขาเรียกว่ารัฐบาลเผด็จการเนี่ยนะมันมีจุดอ่อนมันเล่นอยู่ในตัว
ครับ
แต่ว่าเผด็จการส่วนใหญ่มันเป็นเผด็จการที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีผลงานและก็เป็นการทุจริตด้วยและไม่มีการตรวจสอบ แต่เรามองว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยแม้ว่ารัฐบาลจากรัฐประหารแต่ทำงานหลายอย่างที่ผมคิดว่าโดนใจประชาชน
น่าจะเป็นประโยชน์
เช่น การยึดที่คืนได้ประมาณเป็นแสนแสนไร่อย่างเงี้ยทำไม่ได้ครับ คือการเมืองปกติทำไม่ได้
ครับ
ทำที่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าหัวคะแนนไง ไอ้คนที่ยึดที่สบกอยู่อะไรอยู่เนี่ยมันพอ ประชา รัฐบาลจะยึดมันก็ไปโวยวายกับสสไปโวยวายสสไปโวยวายกับรัฐมนตรีก็ถอย
ครับ
แต่นี่ยึดได้เลยมันมีหลายหลายแสนไร่แล้ว
ครับ
แล้วก็ประกาศชื่อบุคคลที่เป็นสมาชิก บุคคลที่เป็น นักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าข้าราชการอะไรต่างๆที่ทำทุจริตเนี่ย
ครับ
เราปรากฏว่าในเวลานี้เนี่ย กระบวนการทุจริตเนี่ย นะตัวเลขในการเปรียบเทียบในระดับโลกเนี่ยนะเราก็ลดลงมาตัวเลขเราลดลงมา
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับครับ
แสดงว่าสถานการณ์ต้องดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละผมคิดว่า ถ้าไม่สมมติไม่ผ่านนะ ผมไม่อยากให้มีการสร้างกระแสขึ้นมาที่จะล้มรัฐบาล
อันนี้เป็นแค่ข้อกังวลใจ
ข้อกังวลใจแต่ถ้าข้อกังวลใจนี้หมดนะ ถ้าข้อกังวลใจนี้หมดนะคือว่า
ครับ
ผมไม่รับ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับจะ
คือถ้าข้อกังวลใจผมว่าเอ๊ะถ้าไม่รับ มันจะทำให้พวกนี้มันอ้างบอกว่าจะไปล้มรัฐบาลชุดนี้อันนี้ผมรับนะ
ครับ
แต่ถ้าว่าเอ๊ะไม่มีแน่แล้วก็เดี๋ยวคิดต่อเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ผ่านแล้วจะทำยังไงที่จะให้มีรัฐธรรมนูญที่ดีขึ้นมานี่จะทำยังไงอันนี้ต้องคิดต่อ
ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
อันนี้ก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็คิดอีกที
ก่อนจะไปสาระสำคัญต่างๆในรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่ามาตรา
ครับ
4 รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ย
ครับ
ไม่บอกไม่ชัด
ครับ
ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะทำยังไง
ครับ
ในมุมของอาจารย์ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาจริงๆควรจะทำยังไงฮะ
อันนี้ครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันต่อก็คือว่าถ้ามันไม่ผ่านจริงๆเนี่ย มันมีทางออกอยู่ 2-3 ทาง
ครับ
ทางออกประการแรกก็คือว่า คือต้องไปแก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้ว
ครับ
นะว่า ให้มีคณะกรรมการอีกคณะหนึ่งขึ้นมายกร่างอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ประกาศใช้ ไม่ต้องทำประชามติแล้วประกาศใช้เลยแต่ไอ้ตรงนี้มันจะ ไม่เป็น
ที่ยอมรับนะ
ผนังทองแดงกำแพงเหล็กเท่าไหร่
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมแต่ว่าถ้าเขียนแล้วเนี่ยเห็นข้อบกพร่องเห็นข้อวิจารณ์ต่างๆแล้วก็พยายามส่งสัญญาณให้ฝ่ายยกร่างทั้งหลายเนี่ยสมมติให้ผมไปร่างนะ
ครับ ครับ
ผมร่างได้ ที่จริงผมร่างได้
<laughs> ครับครับ
ผมร่างคืนก็เสร็จแต่ว่ามันจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ยังไง
ครับ
เพราะว่าประชาชนเขามีความรู้ก็ไม่ใช่ของเขาไง ก็จะเป็นของเขาเนี่ยเขาต้องมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับนี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
การ สำคัญครับอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แนวที่หนึ่งก็คือว่า แก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วให้กรรมการขึ้นมาร่างแล้วก็ประกาศใช้เลยอันนี้ที่หนึ่งแต่ว่าอันนี้อ่
ครับไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักครับ
อน ไม่มีน้ำหนัก อันที่สองก็คือว่า แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเหมือนกัน แต่ว่าให้มีการเลือกตั้งปกติใช่ไหม
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้มี ให้มีอะไรให้มีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเอาแบบ นี่ก็ได้77บวก23 77จังหวัดจังหวัดละ1คนสสร
ครับ เป็นตัวแทนสสร
ใช่ไหม จังหวัดละ1คนเลือกมาเลย
ครับ
แล้วก็ นักวิชาการรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรต่างๆอีกประมาณ23คนรวมแล้ว100
ครับ
นะ เพราะฉะนั้น รถแบบเหมือนเดิมเลือกตั้งมีรัฐบาล
อันนี้เป็นอีกโมเดลหนึ่ง
โมเดลหนึ่ง
ครับ
เลือกตั้งมีรัฐบาล แล้วก็กระบวนการบริหารแต่ขณะเดียวกันทำรัฐธรรมนูญไปด้วย
ครับครับ
นะแล้วก็ให้บริหารไปจนกระทั่งทำรัฐธรรมนูญเสร็จ
อ่าครับ
พอรัฐธรรมนูญเสร็จประกาศใช้เนี่ย ก็รัฐบาลนี้ก็ถือว่าเป็นการเลิกไปและเลือกตั้งกันใหม่โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ก็รัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งนี้ก็อาจจะต้องมีสวมันจะมาจากการสรรหาอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดเพราะมันชั่วคราวไง
ครับ
ให้มีสวให้มีสสให้มีสภานิติบัญญัติให้มีอะไรต่างๆว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่จะแก้ไขให้มีสสร นะ77บวก
เป็นกลไกสำคัญ
23เป็นกลไกสำคัญเลย
ครับ
ให้มีการ ไปเลือกตั้งสสรมาจากจังหวัดต่างๆประชาชนร่วมสิเพราะประชาชนเลือกมาเองไง
อันนี้จะประชาชนจะมีส่วนร่วมนะ ครับ ครับครับ
ใช่ไหมประชาชนเลือกมาเองไอ้อย่างนี้ ไม่ต้องทำประชามติก็ได้
เพราะแน่นอนว่าถ้ามาจากประชาชนเนี่ย
มัน
จะได้รับการยอมรับ
ทีนี้เวลากระบวนการในการยกร่างเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยมันจะไม่ใช่แค่ 2-3 เดือนที่ต้องยกทีมไปฟังเสียงประชาชนที่นครศรีธรรมราชที่ยะลาที่จันทบุรีที่ตราดที่เชียงใหม่เชียงรายทั่วประเทศอ่ะ
อืม ครับ
ก็ไปฟังเสียงประชาชน
เหนือกลางอีสานใต้นี่ต้องไปหมดนะฮะ
ไม่หมดทุกประเทศทั่วประเทศเลยแล้วฟังดูว่าในประเด็นเรื่องนี้เขา
ทั่วประเทศครับ
อาจจะยกร่างมาคร่าวๆแล้วก็ท่านเห็นยังไงเรื่องสวท่านเห็นยังไงเรื่องสสท่านเห็นยังไงเขตเล็กเขตใหญ่ยังไงนายกควรจะมายังไงแบบไหนอยู่กี่เทอมเทอมละเท่าไหร่เลย ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
แบบนี้จะมีน้ำหนัก
อย่างนี้ ผนังทนเองกำแพงเหล็กครับก็คือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
เขาประชาชนถือว่าเป็นของประชาชน
ครับ
เขาร่างมาจากตัวแทนของเขา ใช่ไหมยิ่งถ้ากระบวนการร่างเสร็จแล้วทำประชามติอีกทีก็ได้อันนี้ก็ต้องเสียเงินไปอีก 2-3 พันล้านนะแต่ว่า ทำหรือไม่ทำมันว่าผมว่ามีค่าเท่ากันเพราะเราไปฟังแล้วไงฟังเสียงประชาชนแล้ว
ครับ
มีการประชุมในจังหวัดต่างๆเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย คือ เป็นไปตามรถแบบ คือเลือกตั้งเหมือนเดิมแต่ว่าพอไม่สมมติว่าไม่ผ่านเขาแก้เลย
ครับ
ว่าให้มีสสรแล้วก็มีรัฐบาลไป พอมีรัฐบาลไปเสร็จแล้วรัฐบาลนี้ก็รักษาการไป
ครับ
ดูแลไปมีสวมีอะไรว่ากันไปก็เขียนไปให้เต็มที่เสร็จแล้วก็ ดูแลไปจนกระทั่ง จะทำรัฐธรรมนูญเสร็จ
ครับ
อาจจะใช้เวลาประมาณสักปี2 ปีก็แล้วแต่นะ เสร็จก็ให้มีการเลือกตั้งทั่วไป เมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปก็ได้รัฐธรรมนูญได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สวได้อะไรที่มาจาก รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เอาละอันนี้เป็นกระบวนการเป็น
ครับ
process ทั้งหมดที่อาจารย์เห็นว่าควรจะเดินนะฮะแล้วก็กระบวนการที่มาอย่างไรอันนี้ก็มันอาจจะเลยมาแล้วการตั้งกรรมการร่างอันนี้เลยมาแล้วแต่ว่ากระบวนการหลังจากนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านจริงๆควรจะเดินยังไงเป็นข้อแนะนำจากอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
มาถึงสาระสำคัญแล้วกัน
ครับ
เรื่องสาระสำคัญประเด็นแรกที่ผมอยากหยิบยกมาพูดคุย
ครับ
คงเป็นเรื่องสิทธิโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาก็ดีสาธารณสุขก็ดีสองประเด็นนี้เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในมุมของอาจารย์มองยังไงฮะ
เรื่องสาธารณสุขเนี่ยผมไม่ค่อยแม่นแต่ว่าเขาวิจารณ์กันเยอะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตามแต่ว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ <coughs> มันทำให้ถูกวิจารณ์ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปะผุ เข้าใจไหมมันผุ
ปะผุ
ปะผุคือมาตรา54เนี่ย
<laughs>
พอเขียนว่า12 ปีตั้งนับตั้งแต่อนุบาลนะ
ก่อนวัยเรียน
ก่อนวัยเรียนไปจนถึงม.3 เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ผมเคยเจอเพื่อนที่เป็นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะไม่เอ่ยชื่อท่าน ผมก็จับมือท่านบอกเฮ้ยท่านเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะ ท่านเขียนอย่างนี้ไม่ได้ตอนนั้นนานแล้วประมาณสัก 3-4 เดือนแล้ว
ครับ
4 เดือนกว่าแล้วนะบอกว่าเฮ้ยเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะตรงไหนบ้างผมบอกเนี่ยมาตรา54ลุงเขียนอย่างนี้ได้ยังไง นี่มัน12 ปีและไอ้อนุบาลนะผมบอกว่าไอ้ก่อนวัยเรียนเนี่ยที่จริงแล้วอบต.เทศบาลเขาดูแลอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งมาก
อ๋อมันมีกลไกเทศบาลมีอบต.อะไรดูแล
ก็ดูแลอยู่แล้วไงอนุบาลเนี่ยใช่ไหมเด็กๆก่อนวัยเรียนเนี่ยมันมีโรงเรียนอยู่แล้วมันมีเทศบาลเขาดูแลอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือม.ปลายม.
ครับ ครับ
ปลายม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยแล้วคุณไปตัดไปอย่างนี้มัน เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเห็นท่านประธานบอกว่ามีกองทุนอะไรโอ้บอกว่ากองทุนใช้ไม่ได้หรอกครับ มันไม่กระจายทั่ว
44ฮะนายกบอกใช้44ประกาศ
นั่นแหละ
มัธยมปลาย
พอไอ้ตรงเนี้ยพอผมพูดไปอย่างนี้ปั๊บอยู่มาทัก หลังจากที่ผมคุยไปประมาณทักผมบอกแล้วไอ้คณะกรรมการเพื่อนผมที่เป็นคณะกรรมการยกร่างเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกให้คุณเขียนอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปหาทางแก้ไขนะพังแน่และไม่มีใครเอาแน่ ปรากฏว่าก็ตอนหลังนี่ก็คงจะกระแสมันเริ่มกระพือขึ้นมากระพือขึ้นมาก็คสช.ก็เลยใช้มาตรา 44 ออกคำสั่งว่าเรียนตั้งแต่ม.อนุบาลจนถึงม.6 ฟรีนะฮะ
ครับ
แสดงว่าการออกคำสั่งมาตรา 44 เนี่ยมาเพื่อเนี้ย ผมเอามาปะผุ รัฐธรรมนูญนี่มันผุนะมันบกร่างบกพร่อง
ปะผุปะผุ
ปะผุเลยว่าเอาหนึ่งแหละเอาคำสั่งมาตรา 44 ไอ้มาตรา 44 เนี่ยคำสั่งเนี่ยมันจะอยู่ไปยังไงมันก็จะมีปัญหาอีกว่าถ้าสมมติรัฐธรรมนูญใช้แล้วนี่ใช้บังคับได้ยังไง
แล้วมันจะไม่รั่วท้ายที่สุดอาจารย์
มันก็ไม่รู้แต่เนี้ยแต่ว่ามา27มาตรา 279 นี่เขาให้ถือว่าเป็น ให้เป็นคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปนะ
ครับ อาจารย์มองว่ามันทดแทนได้ฮะ44ถ้าเราขยายเป็น15ปีอย่างเงี้ย
ทีนี้ มันก็ได้แต่ว่า มันไม่ดีเหมือนอยู่ในรัฐธรรมนูญไงทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีการยกเลิกอะไรกันในกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเด็กส่วนใหญ่มันเด็กยากจน
ครับ
และไปเรียนม.4 ม.5 ม.6 ทีนี้ถ้าโรงเรียนไม่ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลนี่แน่นอนครับ เขาก็ต้องเก็บจากชาวบ้านก็ต้องเก็บจากนักเรียน
เป็นภาระอีก
เป็นภาระกับชาวบ้านอีก
ครับ
แล้วก็เป็นข้อต่อสำคัญที่กระโดดไปสู่การเรียนระดับปริญญาตรี มันไม่ได้อย่างนี้มันเสียหายผมบอกรัฐธรรมนูญแบบนี้เสียหายไง
ครับ
นั่นเรื่องส่วนเรื่องสาธารณสุขนี่ผมไม่ได้ตามเท่าไหร่นะแต่เรื่องของบัตรทองบัตรอะไรก็ แต่ว่าโดยหลักการก็คือเขาก็วิจารณ์กันอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตามว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรยังไงนี่ผม
ครับ
ก็ไม่ได้ตามเท่าไหร่อะนะ
ครับ สาระสำคัญประเด็นไหนเอาเฉพาะเรื่องสิทธิ์ก่อนนะก่อนจะทิ้งท้ายประเด็นเรื่องสิทธิ์ไปเนี่ย สาระสำคัญประเด็นไหนอีกที่อาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตหากมีการบังคับใช้กันจริงๆ
ผมว่าเรื่องศาสนานะ
ฮะ
ผมอ้างไม่รู้ว่าดูมาตราไหนแต่ว่า พอพูดว่ามันเป็นเรื่อง มันเขียนต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆตรงที่ว่าลัทธิ ความเชื่อความเห็นของบุคคลพวกที่ถือผีถืออะไรไม่ได้รับการรับรองอันนั้นหนึ่งสองแล้วก็
ไม่ได้รับการรับรอง ครับ
พอไปเขียนว่าปกป้องดูแลเฉพาะ เถรวาทอย่างเดียวเนี่ย
เถรวาทพุทธเถรวาทครับ
มันก็กลายเป็นว่าเอาแล้วมหายานนะ วัดเล่งเนย อะไรที่เขาแล้วมันไม่ได้รับการรับรองไม่ได้รับการดูแลเลยไอ้อย่างนี้มันเขียนอย่างนี้มันเขียนมันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญนะแต่ว่ามันเขียนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันไม่ได้ดูแล รัฐธรรมนูญต้องดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกกลุ่มทุกพวก
ท้ายที่สุดจะเป็นปัญหาแล้วฮะการเขียนอย่างนี้
ผมว่ามีปัญหานะเพราะว่าดูแลมันทำให้
ครับ
คนที่เขาไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญก็บอกอ้าวแล้วของฉันที่เป็นมหายานล่ะ นะ
ก็เป็นปัญหา
แล้วก็มันไม่ได้รับการดูแลที่อย่างนั้นไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองไม่ได้รับการมันก็มีปัญหา
จริงๆอย่างศาสนาอิสลามก็ดีศาสนาคริสต์อะไรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยก็ไม่น้อยนะฮะจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตไหมฮะ
ไม่ ผมว่าไม่ไอ้นี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะผมว่าไอ้เรื่องศาสนาอิสลามเพราะว่าเขาเขียนแบบเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะแต่เขียนคร่าวๆไว้ก็โอเคถือว่าใช้ได้แต่ว่าพอไปเขียนขยายความลงลึกไปว่าเถรวาทเนี่ยผมก็อยากจะฟังเหมือนกันแต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีใครคำไม่ค่อยมี
ครับ ไม่มีใครชี้แจงให้สะเด็ดน้ำมาประเด็นนี้
อธิบายเลย ว่าเอ๊ะทำไมต้องเขียนเฉพาะเถรวาทอย่างเดียว
ครับ อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกัน
นะ มหายานไอ้เราก็สอนศาสนาเปรียบเทียบ แล้วเอ๊ะ มันยังไงแล้วทำไมไอ้นิกายที่ไม่ใช่ เถรวาททำยังไงมันก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในทำนองนี้นะครับมันก็
ครับ ก็แปลว่าเรื่องสิทธิก็มี 3-4 ประเด็นหลักๆที่
ครับ
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ลองฟังมุมคิดจากอาจารย์ดูนะทั้งเรื่องการศึกษาที่
ครับ
เหลือแต่คำว่า การศึกษาก็ดีเรื่องสาธารณสุขรวมถึงการศาสนาต่างๆที่คุณผู้ชมก็น่าจะนำมุมคิดนำมุมสะท้อนจากอาจารย์ไปคิดก็นี่วันนี้เป็นบทบัญญัติเป็นสาระสำคัญประการแรกๆเลยนะที่อาจารย์จะมาแนะนำอาจารย์จะมาสะท้อนให้คุณผู้ชมได้ฟังก็ลองนำกลับไปคบคิด
ครับ
เทปต่อไปนะฮะสำหรับเสียงประชาชนก็ยังอยู่กับอาจารย์นิรันดร์ พันธรกิจโดยจะมาพูดถึงโครงสร้างการเมืองต่างๆแล้วก็รวมถึงประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำถามพ่วงก็ดีการเลือกตั้งแบบใหม่นะการจัดสรรปันส่วนที่มาใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวจากเดิมที่ประชาชนเคยได้ใช้เจตนารมณ์ในการเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ มาฟังบทสรุปจากอาจารย์ว่าจะมีความคิดความเห็นต่อประเด็นเหล่านี้อย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วครับเสียงประชาชนผมพร้อมทีมงานรวมถึงอาจารย์นิรันดร์ พันธรกิจวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับยังมีต่อเนื่องอีกในประเด็นที่ผมได้เรียนไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ